สวัสดีพี่น้องผู้รับชมทางคลิปวิดีโอทางยูทูบของป้าจารย์
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 14 บ่
14
15 16 เลขออกอีกแล้ว
พ่อใหญ่บุญมีลาวกำลังทำไม้กวาด ไม้กวาดก้านมะพร้าว มื้อหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ 20 อัน ถ้าแม่นเฮ็ดดีๆ แล้ววะ ถ้าแม่นเหลาไว้ อันนี้ไว้เรียบร้อย
คั่นขึ้นเอามาจ่อไว้เรียบร้อย นั่งถักได้อยู่มื้อ
ถึง 50
10 กว่า 20 30 แล้วแต่เฮามันดอก ห่วย เมื่อยมากก็ย่างแมมนี้คือกันเด้
ขอแต่อุปกรณ์ครบเนาะ
เออ
อุปกรณ์ครบ เตรียมไว้ครบนี่ ถักอย่างเดียวนี่ได้หลาย
ได้หลาย
แต่สิทั้งถักไปนำ เหลาไปนำ หาก้าน หาด้ามไปนำนี่ก็จะช้าแน่ วนหน้าวนหลัง หลบหน้าหลบหลัง บางเทื่อก็อาจจะวิ่งเป็นลมไปได้ <laughs> ถ้าเตรียมไว้เรียบร้อย เบิดซุอย่างนี่ ตั้งใจถักเอาดีๆ นี่ 20 30 อันต่อมื้อ
เฮ็ดให้นักเรียนโรงเรียนเขา โอ้ย นี่นางมาสั่ง
อันนี้เป็นแบบใส่ขวด ใส่ขวดอันนี้ ขวดหยัง น้ำส้มเนาะ น้ำอัดลม
เออ ตัวนี้ไม้กวาดยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไปดอกนี่
เออ ไม้กวาด อันนี้ใส่เป็นไม้กวาด กวาดยักษ์ใหญ่ ไม้กวาด กวาดยักษ์ใหญ่จะเป็นกลมๆ ต่อมๆ
เขาสั่งเฮ็ดให้เขา เพราะฉะนั้น เฮียนสูงเฮียนต่ำ เฮียนสูงเฮ็ด
ด้ามยาว
ด้ามยาว อันละ 100 เด้นี่
เฮือนต่ำก็เฮ็ดด้ามยาวไปก็ได้ แต่มันยาวเขาก็สิตัดออกตั๊ว
ถ้ามันเฮ็ดไม้กวาดมันก็ด้ามหนึ่งก็ได้สองด้าม
เออ
เออ
เออ ว่า <laughs> เจาะเป็นแถวเป็นแถววนไป เสียบเข้า บ่ได้ใส่ขี้ซีใส่หยังอันนี้บ่
บ่ บ่มี
ซุมื้อบ่มีแล้วเนาะ
แนวนี้ แนวนี้แน่น
อ๋อ แน่น เจาะซื่อๆ นี่ก็แน่นแล้ว
เวลาเฮาปัดมันก็ ขันไปมันก็ทางไปทางพุ้น
อ๋อ พี่น้อง นี่เป็นส่วนที่ อันนี้พ่อใหญ่ได้เฮ็ดไว้เรียบร้อย สำเร็จรูปแล้ว พร้อมจำหน่าย ด้ามกลมๆ นี่ด้าม 50 บาท 50 บาท เป็นไม้กวาด กวาดหยากไย่ ยาวพี่น้อง ยาว อันนี้ ก้านมะพร้าว กับบักยาวเลย งามๆ อันนี้ อันเป๋ๆ นี่ เป๋ๆ นี่ไม้กวาดทำความสะอาดใบไม้ ในส่วนของการกวาดใบไม้ อันละ 50 บาท อันนี้ที่เราเฮ็ดไปเรียบร้อย มื้อหนึ่งก็จะตกไป 20 30 อัน ถ้าอุปกรณ์พร้อม มีก้านมะพร้าว
มีคัน
มีคัน มีคัน มีด้ามมาเตรียมไว้ เราก็มาถักมาอันนี้เอา อย่างเดียวนี่จะได้หลายต่อวัน ผู้ใดสนใจ หรือว่าจะเป็นร้านค้าจำหน่าย ตัวแทนจำหน่าย จะมารับนำพ่อใหญ่ไปไว้ ถ้าขายในร้านก็มาติดต่อได้
เขาขาย 80 บาทเด้ เอาไปขาย
พ่อใหญ่ว่าทางอื่น เขามาเลาะขายแม่นบ่
บ่ คันไว้นำเฮือนนำซาน เอาเลาะขายก็ได้
มารับจากพ่อใหญ่นี่ 50
คันตัวเขามี
50 ตัวเว้ากันถืกกันก็น้อยกว่านั้นพี่น้อง เราเว้าง่าย
คันเว้า
ถ้าเว้าถืกข้อ
เว้าถืกข้อแพงเด้
ถ้าเว้าให้ผิดใจจังสิราคาถืกลดให้
เป็นตัว
โอ้ ทางพุ้น เราเฮ็ดไว้เรียบร้อยก็มีพุ้น สีสั้นอยู่ พี่น้องเลยนะ อีกส่วนหนึ่งห้อยไว้ เรียบร้อยแล้ว เราบ่ได้เลี้ยง บ่ได้เลี้ยง บ่ได้เฮ็ด บ่ว่า อันนี้มีผู้มา อันนี้
เฮ็ดขาย
สั่งออเดอร์ไว้จังซี่ก็จะเฮ็ดไว้ให้ อันนี้ก็เฮ็ดไว้เวลาว่าง ผู้ผ่านไปผ่านมาอยู่ในบ้าน อยากนำไปใช้ก็แวะเข้ามา ซื้อหาในเลาได้
บ้านบ่ได้ขายง่ายดอก มันบ่ขาดง่าย 2-3 ปีก็บ่มาซื้อ
เลาว่าอยู่ในบ้านบ่ค่อยได้ขายง่าย มันทนแฮงพี่น้อง ผู้ชม ทนแฮง 2-3 ปีก็บ่ได้มาซื้อจักเทื่อแล้วว่า มันข้อเสียหม่องนี้ตินี่ เฮ็ดมาตรฐานหลาย มันบ่พังง่าย
เฮ็ดสองมือพังยาวพังยาวขายไปเรื่อยๆ แม่น มันสิไคอยู่
พ่อใหญ่ว่าซื้อไปแล้ว 2-3 ปีก็บ่มาซื้อจักเทื่อ ว่ามันบ่พัง บ่พังง่ายว่าซั่น แน่น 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 แน่นพี่น้อง แน่นเหนียว บ่หาแต่ใส่ขี้ซี่แล้ว
ก้านพร้าวก็บ่มีเอาก้านผุเด้ มีแต่บักดีๆ เด้นี่
ก้านพร้าวก็มีแต่ก้านดีๆ บ่มีก้านผุก้านพัง เลือกมาตรฐาน แบบมาตรฐานเลย
เหลาก็ดี บ่เป็นแบบตลาดเด้ ตลาดบ่เอาฮอดใบออกเด้
<laughs>
ผุก็ซื้อ บ่ผุก็ซื้อ ซื้อไปสักไปเฮ็ดนั่น
เออ
อันนี้มันเฮ็ดเจ้าของ เฮ็ดดีก็มัน
เฮ็ดดีก็เป็นศรีแก่ผู้เฮ็ด แต่เฮ็ดบ่ดีเขาก็ซื้อไปแล้วเขาก็จ่ม
ด่าซ้ำ
เออ ด่าซ้ำแล้วว่า ด่าให้ซ้ำ เอาพี่น้องสนใจติดต่อเด้อ พ่อใหญ่บุญมี สอนศรี บ้านเลขที่ 48 บ้านตาเอ็ม หมู่ 2 ตำบลตะเกา อำเภอคุณ จังหวัดอุบล เฮือนตรงกันข้ามกับศาลากลางบ้านหมู่ 2 เลย ว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า สนใจติดต่อนำ มารับไปเพื่อขายต่อ ขายปลีกก็ดี หรือนำไปใช้สอยในครัวเรือน ก็เข้ามาเบิ่ง มาหาเลือกหาชมเอา สำหรับในคลิปนี้ อาจารย์ก็ขออำลาพาจากพี่น้องผู้ชมไปก่อนเพียงแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะอันนี้พาพ่อใหญ่เฮ็ด พ่อใหญ่สิเฮ็ดหยังให้ลงให้เบิ่งอีกก็บ่ทันฮู้ แล้วถ้าเบิ่งก่อน <laughs> อ้าว สวัสดีครับ